ให้ได้ เพราะถึงแม้ว่าลูกแม่จะมีพฤติกรรมแบบเนี้ยแต่เขาก็เป็นคนดีไม่น่าจะถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยม
ยังไม่เปิดจะสิบ้าง เออพี่แทมเข้าวันนั้นอยู่ไหม บอ
อันนี้มี12 24 6โวลต์ก็ชาร์จได้
โต๊ะก็ได้มาจากดูโฮมเหรอ
โตได้